สื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าปีศาจแดงกำลังกังวลเกี่ยวกับอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ด เนื่องจากว่ามีโอกาสที่มาคัส แรชฟอร์ดจะไม่ต่อสัญญากับสโมสร มาคัส แรชฟอร์ดต้องบอกว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริง เขาสามารถทำผลงานได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้ โดยทำประตูให้กับสโมสรไปแล้วถึง 8 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 19 นัดสำหรับในนามทีมชาติเขาก็สามารถทำได้ 3 ประตู และตอนนี้มาคัส แรชฟอร์ดก็ใกล้จะหมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้ว โดยสัญญาของเขาถึงเพียงแค่ปี 2024 เท่านั้นแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุยกันต่อสัญญากับเขาในตอนนี้ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามาสักเท่าไหร่เดลิเมลได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะเสียมาคัส แรชฟอร์ดออกไป เนื่องจากว่ามาคัส แรชฟอร์ดไม่พอใจกับค่าเหนื่อยที่ปีศาจแดงยื่นให้ ในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่นี้เห็นว่าปีศาจแดงยื่นให้ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และทางมาคัส แรชฟอร์ดคิดว่าอาจจะได้มากกว่านี้สักประมาณ 3-4 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงร่วมกันได้ โดยก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยจากหลายสื่อว่า มีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็เรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวเขา และมาคัส แรชฟอร์ดในตอนนี้ก็ยังคงค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดต่อไป โดยทางสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ออกมาเปิดเผยว่ามาคัส แรชฟอร์ดจะยังคงต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าค่าเหนื่อยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย